พลอยแอนพีสตอรี่ค่ะ
ระหว่างรอที่จะเข้าสวนสยามนะ เราก็มานั่งกินไอติมกันก่อน ไหนพี่พลอยไหนไหนไหนโชว์กำไลดิเราได้บัตรแล้ว
ไปด้วย
นี่ น้องพีทยังไม่มีนี่อยู่กับแม่
อ่านี่นี่น้องพีทอยู่นี่มาเดี๋ยวแม่ใส่ให้
อ้าวแม่ใส่ให้พี่แม่ป๋อใส่ให้น้องพีทหน่อยครับ
นี่
บัตรเรานะเข้าได้ทั้งสวนน้ำแล้วก็เครื่องเล่นเลยนะไม่จำกัดรอบเลย
สีฟ้าอร่อย
จะหลุดไหมน่ะไม่หลุดหรอก
อ่าไหนน้องพีทโชว์
โอเคนี่สาวกินไอติม
สวัสดีครับเราอยู่กันที่
สวนสยามพาร์คค่ะทะเลกรุงเทพ
ใช่เขาปรับปรุงใหม่นะ
ไม่ได้ไปมานานเลย
อะไรนะครับ
ไม่ได้ไปมานานเลย
อ้าวไม่ได้มานานเลยนะครับตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้วนะครับสวยงาม นี่คือด้านหน้านะมีไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย
ไดโนเสาร์ตัวนี้อยู่ในตู้เพราะว่าตัวเล็ก
อ้าวตัวเล็กจะอยู่ในตู้นะพี่พลอยบอก เนี่ยทางเข้านะข้างหน้าจะมีเสาชิงช้าด้วย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าไปดูเครื่องเล่นครับ
ไดโนเสาร์ตัวเล็กเท่านี้อะจะใส่ตู้ได้ไหมอะ
ได้สิ
แต่ตู้ไม่เต็ม
ตรงนี้จะเป็นที่ซื้อตั๋วนะครับแล้วก็เข้ามาด้านในตรงนี้เข้ามาก็จะเจอชิงช้าเลยนะครับ อ่าเป็นม้าหมุนนะครับไม่ใช่ชิงช้า เป็นม้าหมุนนะลูกนะอ่าเข้าไปเลย
น้ำหมุนใหญ่มากเลย
สแกนบาร์โค้ดนะ แล้วถึงเข้าไปได้นะน้องพีชสแกน นี่นะครับเราเข้ามาก็เจอม้าหมุนนะครับ ไปเด็กๆไปเล่นม้าหมุนกัน ม้าหมุนที่สวนสยามนะครับ อ่าเด็กๆเลือกเลยใครจะนั่งอันไหนนะครับ พีทแน่รถม้ารถม้า ใครจะนั่งม้าหรือนั่งรถม้า
ไหนอ่ะ
เลือกเลยครับเลือกเลย อ่าพี่พลอยพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วแต่ม้ายังไม่ไปเลยม้าบอกว่าเหนื่อย
ม้ายังไม่ไปม้ายังไม่พร้อม น้องพีทพร้อมยัง
ตายแล้ว
พร้อมตั้งนานแล้วน้องพีทกลัวไหม
กลัวมันจะซิ่งอ่ะ
กลัวมันจะซิ่งหมาเมื่อวานน่ากลัวมากกว่าปะหมาจริงอ่ะที่เรานั่งม้าจริง
ว่าจริงน่ากลัวมาก
อ่าอันนี้น่ากลัวไหม
ตะเบตะเบต
ไม่กลัวเลยนี่ นี่มาน้องพีทนะ ข้างหลังก็เป็นรถม้านะแต่ไม่มีใครนั่ง ระหว่างที่รอนะ โอ้ ใครกล้านั่งมั่งเด็กๆ
เดี๋ยวมันจับตัวกันด้วย
กล้านั่งไหมพี่พลอย
ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ได้เดี๋ยวไหลเลย
อ่ากล้านั่งไหมครับ พีทเอาไหมตัวนั้น รถไฟตีลังกาเอาไหมครับ น่ากลัวมากเลยนะ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว หลังจากรอมานานม้าก็หมุนแล้วนะ เป็นยังไงเป็นยังไงความรู้สึก
มามายักษ์ มาเป็นสีเขียว
มายักษ์มายักษ์ หวาดเสียวไหมน้องพีท ดูดูดูปากสั่นเลยหวาดเสียว
ตอนก็มีม้าด้วยใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ใหญ่มาก
มาแล้วพี่พลอยมาแล้ว บอกมือหน่อยบอกมือทักทาย พี่พลอยบอกมือทักทายหน่อยสิ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
พีท มาไม่เกี้ย เข้ามานิดนึงก็จะมีสัญลักษณ์ แมวนะแมวสองตัวนะครับเป็นสัญลักษณ์ของสวนสยาม ข้างๆเขาก็จะมีร้านขายของนะ
มองหาของเล่น
อ่า
มีเด็กมองหาของเล่น
เด็กมองหาของเล่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นของเด็กนะครับ เด็กๆจะมานั่งเรือเป็ดนะ เครื่องเล่นของเด็กครับ เฮ้ มาแล้ว ต่อด้วยเรือนะ เบอร์สี่ครับ สีม่วง พร้อมแล้ว พร้อมยัง เตรียมตัว โอ้ เรือเริ่มหดเข้าไปแล้วนะ นาน โอ้วิ่งเร็วมากเลย วิ่งฉิวเลยวิ่งฉิว นี่ไปพีท อ่าเนี่ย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  สนุกการ ขี่ยานอวกาศด้วยกันนะ เฮ้ยเด็กๆขับยาน โอ้โห ต้องนั่งคู่กันด้วย <laughs> โอ้เนี่ยยีราฟนะครับ เราจะไปตะลุยแดนไดโนเสาร์กัน นะครับเดี๋ยวเขาก็จะมีนั่งรถนะครับผจญภัยไดโนเสาร์กันนะครับตรงเนี้ย
ไม่เห็นมีรถเลย
รถอยู่ด้านในนะลูก โอ้มีคิงคองยักษ์อ่ะ
เข้าไปสิ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย เด็กๆเข้าไป ดินแดน นี่ตัวนี้ชื่ออะไรใครรู้บ้าง อ่าบิ๊กซ่าพอบิ๊กซ่าอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยบิ๊กซ่า
คนไม่มีเสน่ห์
โอ้ตัวใหญ่ยักษ์มากนะครับคิงคองตัวเนี้ย ผีต่อยท้องโอ้โห อ่าเป็นของปลอมนะเดี๋ยวพวกเราจะนั่งรถคันนี้นะครับ
ไปสุดท้าย
ใช่ อ่าเด็กๆพร้อม เตรียมขึ้นได้เลยครับ ใครไม่มีหมวกคนนั้นต้องเปียกแน่นอน
อันนี้หมวกกันน้ำด้วยโชคดีมากเลยอันนี้หมวกกันน้ำด้วยโชค
กันน้ำเลยนะครับ
ดีมาก เอ๊ะ
อ๋อ
มันจะตกมาตรงนี้อ้าวแล้วชุดเราจะเปียกไหมเรา
ชุดเราจะเปียกแล้ว
แล้วนี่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 
จับให้แน่นนะ เด็กๆมานั่งตรงกลางไหม ไม่เอา
อ้าว
นั่งริมดูดูวิวใช่ไหม
ไม่งั้นก็ดูวิวไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเราจะเห็นไดโนเสาร์แล้วนะ
ตุนพิจับติ บางอันมือกำไรของพี่ต้องเปียก
พร้อมไปจนภัย
และที่สำคัญ มันยังเป็นรังไข่ของไดโนเสาร์บางตัวอีกด้วย และเราก็ได้พบกับเจ้าเทอราโนดอน
โอ้
ไดโนเสาร์ชนิดบินได้เหมือนนก มันคอยระแวดระวังอยู่บนหน้าผา
อยู่ไหน อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
จับจ้องทุกสิ่งที่เคลื่อนไหว
เออ
โดยเฉพาะไข่ที่อยู่
นี่นี่นี่เธอเลยนะดอน
วันใด ออกหาอาหารไม่ได้
นี่นี่นี่พีพิกซ่า
ไข่ของไดโนเสาร์ และเจ้าตัวอ่อนที่เพิ่งลืมตาดูโลก
อันบิดเลยได้ยังไง
เออ
ก็คืออาหารชั้นดีของมันนั่นเอง
โอ้โห
ไม่ใช่แต่เจ้าเทอราโนดอน
งูยักษ์งูยักษ์
เจ้างูยักษ์
นี่อยู่ในไข่
ไม่ละเว้น
เคี้ยวหายหนึ่ง
ที่รอคอยจังหวะเพื่อฉวยโอกาส
นี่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 
แย่งอาหารชิ้นเดียวกันนั้น
อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
มาเป็นเจ้าของ
เออปา
และเราหวังว่า
เจ้าเรียนั่งตรงนี้ได้นั่งได้
มันคงไม่เห็นพวกเราที่นั่งอยู่บนรถ
ใช่ใช่ใช่ติตีติตีครับติตีคอยาว
เป็นอาหารเหมือนกับไข่ของไดโนเสาร์
ห้ามพ่นน้ำใส่นะ ห้ามพ่นน้ำใส่นะ
ผ่านจากถ้ำรังไข่โอ้โห
โห คอยาวนะครับ
เจ้าบอนโทโซรัส มันคือยักษ์ใหญ่คอยาวเจ้าแห่งหนองบึง มันคือไดโนเสาร์ซึ่งถือกันว่า เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกรู้มา
กลัวไหมกลัวไหม
และที่ใหญ่สุดๆถึงจะได้แก่
เอาไข่ไข่ไข่สีดำ
เจ้าซอโรพอด ซึ่งมีน้ำหนักถึงสามสิบตัน
ไข่สีดำแล้ว
หรือเท่ากับช้างห้าเชือก
หัวไข่หัวไข่
ไดโนเสาร์พันธุ์นี้ชอบกินพืชเป็นอาหาร
กินพืชนะตัวเนี้ย
ท้องบึงแห่งนี้จึงเป็นขุมทรัพย์
โหเจอเถาวัลย์เลยอ่ะ
แห่งอาหารของพวกมัน
โป๊กหัวเลยอ่ะ
และใกล้กันนั้น เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง ขวามือนั่นไง
ขวามือขวามือ
มันมีชื่อว่าไทรซีราทอปส์หรือไทรเซอราทอปส์ ซึ่งเป็นชนิดกินพืชเหมือนกับเจ้าคอยาวมันมีเขาสามเขา
ไปเซราท็อป นี่พลอย
มีแผงที่หัวเหมือนจาน นั่นแหละคืออาวุธไว้คอยป้องกันตัวต่อไดโนเสาร์พันธุ์ดุร้ายที่กินเนื้อเป็นอาหาร
เออพิซซ่า
แต่ก็ยังดี
มีน้องเอียงอยู่ข้างบนนะ
ที่เจ้ายักษ์ใหญ่คอยาวและไอ้หัวจานสามเขาพวกนี้
เนี่ย
แม่ขอโทษทีน้องพลอยนั่งอยู่
มันไม่กินคน มันช่างน่ารักอะไรเช่น
โชคดีมากโชคดีมาก
พ่อมีเขาอยู่ตรงนี้น้องพลอยไม่เอานะ
เมื่อมีธารน้ำตก
โอ้โห
ก็น่าจะสันนิษฐานกันว่าน่าจะมีมนุษย์อาศัยอยู่ หลังจากที่พวกของไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว
เฮ้ย
จากนั้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
ที่มีชีวิต
มนุษย์ป่า
ถือกำเนิดเกิดใหม่ขึ้นบนโลก ว่ากันว่า
คนป่าคนป่าคนป่า
จอนนั่นแหละคือบรรพบุรุษของมนุษย์ยุค
อะไรอยู่ใน
นี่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  โอ้โห
เรา ชีวิตของมนุษย์ยุคนั้น มักมีออกอยู่อาศัยตามถ้ำ ตามแนวเชิงเขาที่มีน้ำอันเป็นที่มาของแหล่งน้ำความอุดมชุ่มชื้น
เนี่ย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 เขาอยู่ในถ้ำนะ
ซึ่งมนุษย์ยุค สามารถหาอาหารกินได้
โอ
โด้ยการล่าสัตว์ด้วยอาวุธที่ทำจาก และไม้ เครื่องนุ่งห่มก็ทำจากหนังสัตว์ที่เหลือจากอาหารนั่นเอง
เนี่ยไดโนเสาร์ตัวเล็ก ไอตัวนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้อะ
และใกล้กันนั้น
อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
ไอ้เขาหลังหนาม เหมือนขนเม่น
ระวังนะระวังนะ
พันธุ์นี้คือ
เรากำลังจะลุยน้ำแล้ว
แองคิโลซอรัส ทั้งลำตัวบึกบึน ทรงพลัง เหมือนรถถังหุ้มเกราะ
อ้าว
จนไม่มีใครกล้าต่อแย่กับมันได้
ตัวหนึ่ง
เอาละทุกคน
เราลุยน้ำแล้วเราลุยน้ำแล้ว
เส้นทางนี้ ออกจะวิบากสักหน่อยนะครับ
ใกล้ๆเลยต้องชาร์จต้องชาร์จ
ทั้งน้ำขัง พื้นผิวก็ขรุขระ นั่นไง เจ้าโคโดโม
โคโดโมโคโดโม
สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ที่ชอบความชื้นแฉะและยังได้ชื่อว่า
หางแหลม
ชอบลักขโมยอาหารที่แสนดุร้าย
เว้ยโปงแดงโปงแดงดูลูกตาก่อน
แต่นั่นไง ไดโนเสาร์กะโหลกเหล็ก
เขาเรียกไดโนเสาร์กะโหลกเหล็กเหรอ
พาซีเซฟาโลซอร์ ไอตัวนี้ พฤติกรรมของมัน
เห็นยังเห็นยัง
ช่างเหมือนกับแพะภูเขา ที่วิ่งชนกันโดยเอาหัวโขกกันโดยเฉพาะพวกที่กำลังคึกคะนอง และเพื่อการต่อสู้เอาชนะ
เป็นไงพลอย
และที่ตรงกันข้ามนั้น เราจะเห็นมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่นั่นไงสเตโกซอรัส
อ่า
ไดโนเสาร์หลังหนามอีกชนิดหนึ่ง
เทโกซอรัส
ที่สันหลังมีเกล็ดใหญ่ คล้ายหนามงอกเป็นแผงเรียงกันและเกล็ดที่ว่านั้น มันมีไว้เพื่ออะไรกันนะ ก็มีไว้ในการบังคับทิศทางเพื่อการเดินนั่นไงล่ะเห็นไหมล่ะมันกำลังวิ่งอยู่นั่นไง
<laughs> พลอยบอกไม่ไม่วิ่งเลย
ณจุดนี้
พีทระวังมือนะ
ความดุร้ายกำลังจะเริ่มขึ้น เพราะเราได้เข้าถึงเขตอันตราย
เอ้ยตัวนี้เนี่ย
ของพวกไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อตระกูล
อาปากอยู่ใกล้ๆเลย
ไทแรนโนซอรัส
ต่างๆที่ขึ้นชื่อลือชาเห็นจะได้แก่
เก๋ล่ะ
ไทแรนโนซอรัส
นี่พีท
อยู่ตรงกลางแม่แม่บอกแม่บอกจะโดนงับแล้ว
บางตัวนั้นมีแผงกระโดงเป็น อยู่บนหลัง
รอดูนี่ไดโนเสาร์ที่ตายแล้ว
จัดว่าหายากชนิดหนึ่ง
อ่าก้อนหินแหลมอ่ะ
และทางด้านซ้ายมือนั่นค่ะ
พีทบอกว่าก้อนหินแหลม
เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง
ก้อนหิน
มีหงอนที่หัว
นู่นดูหางนู่น
ปากคล้ายเป็ด
ฟันแหลมฟันแหลม
มีชื่อว่าพาราซอร์ ดูสิหงอนของมันช่างยาว
ไหน พีทชอบดูแต่ไข่มัน
แถมยังกวงเป็นโพรง
โอ้ยตัวไกลๆใช่ไหมลูก
เหมือนกับเป็นฟองลมที่มีไว้เพื่อการหายใจ
อุ้ย หางมันหางมัน
แต่ที่แน่ๆมันอาจหายใจไม่ออกก็ได้ถ้าหากเป็นเหยื่อ
ไข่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  เฮ้ยตัวนี้อยู่บนก้อนหิน
เจ้าไทแรนโนซอรัสอันแสนดุร้ายที่อยู่ใกล้ๆนั่นเอง
โอ้ไข่กลมๆอ่ะ ไข่กลมๆไข่กลมๆ
และเมื่อพูดถึงเจ้าทีเร็กซ์หรือไทแรนโน
ไข่กลมๆ
อยู่ตอนนี้
ซอรัส จะมีใครบ้าง
ใครจะไปเอาไข่ไดโนเสาร์บ้างอ่ะ
ความร้ายกาจ
ไม่เอา
เดี๋ยวมันจะตามไปที่บ้านนะ
ที่กิน อ่อนแอกว่าไปหา
เราเลือกฝั่งพี่
มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวจริงๆและเมื่อมันจะจะสูงราวห้าเมตรและมีความยาว
อ๋อ โอ้ดูหางดุกดิกดุกดิก
หัวถึงสิบสี่เมตร
นี่ไง
พละกำลัง
หางไข่ดุกดิก
ไดโนเสาร์ตาย
จากท่อนขาอันใหญ่โต
โอเคไดโนเสาร์ตาย
เต็มไปด้วยมัดกล้าม
อ้าว
และ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ใกล้พี่พลอยกับน้องพีทอ่ะ
แต่ก็มีกรงเล็บที่แหลม
โอ้ลิ้นแหลมลิ้นแหลม
กรามและหัวใหญ่โต
เอ้ยตัวนี้
เขี้ยวโค้งราวกับคมเคียว
ตัวนี้หัวโต
อ้าวเราเข้าถ้ำนะครับ
สามารถขบเคี้ยวอยู่ และฉีกเป็นชิ้นๆในพริบตา
โอ้ ระวังมือนะพีทเอามือไว้ข้างใน
คุณจะลองให้มันเคี้ยวดูเล่นบ้างก็ได้นะครับ
โอ้โห
ความถูกของท่านต่าง เจ้านั้นกำลังหนีภัยอะไรสักอย่าง แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราขอเตือนคุณว่า
อุ้ยโครงกระดูก
พวกเราทุกคน กำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ เพราะที่นี่ มหันตภัย กำลังคืบคลานมา เราขอให้ทุกท่านเตรียมตัวเตรียมใจ และอยู่ในความไม่ประมาท มีสิ่งใดที่ไม่พร้อม โปรดกรุณาแจ้งกับเจ้าหน้าที่
โอ้โห
เต่าเต่า
ครับ และในเมื่อทุกคนพร้อม
ระวังระวัง
จะพ่นน้ำใส่เราเปล่า
เนี่ยตรงนี้เป็นบ้านผีสิงนะ
แม่น้องไปไม่กลัวยัง
เข้าไปดูกันปะ
ไม่เอา
<laughs> เด็กๆไม่กล้าเข้านะ งั้นเราจะไปเล่นสวนน้ำกันดีกว่า เนี่ยด้านหน้าเขาจะเป็นทางเข้าไปสวนน้ำนะ
ไม่ยอมแปรงฟันฟันสีทองเลย
ฟันสีทองฟันเหลืองอยู่เลยเลยนะครับ ซี่เดียว ไปเราเข้าไปดูสวนน้ำกัน
ตรงนี้ร้อนมากเลยเข้าห้องน้ำก็ยังชั่วหน่อย ขอจริงๆว่ามันร้อน
ตรงทางเข้าสวนน้ำนะมันจะมีปลา ปลาสีชมพูอ่ะลอยขึ้นข้างบน
มันอยู่ข้างบนสุดเลย
โอ้ยเนี่ยข้างบนสุดอ่ะมีเยอะแยะเลยเนี่ยหลายสีเลย
แล้วมันอยู่ได้ไง
มันลอยขึ้นลูก
แต่ว่าทำไมอันอื่นมันอยู่ตรงนี้ล่ะ
อันอื่นมันหนักไง ถึงแล้วครับทะเลกรุงเทพเด็กๆลงไปแล้ว เล่นน้ำนะครับ แดดร้อนๆเลย เนี่ยครับแต่ว่าโซนโน้นเราเคยมาประจำนะตอนนี้จะปิดแล้วปรับปรุงแล้ว นี่ โหเจอขึ้นเจอขึ้น ใครหลบขึ้นได้มั่งอ่ะหลบดิ
ต้องพีเลยขึ้นแล้ว
บางพีเลยขึ้นพี่พลอยระวังขึ้นนะ ขึ้นเลย โอ้ยลมเย็นมากเลยตรงเนี้ย เนี่ยรอบๆนะครับ
ไปไหนครับ ใจเย็น น้องพีทนำไปแล้วค่ะ
น้ำพายนอนสบายเลยอันนั้น แม่ดูนี่ ส่วนน้องพีเตอร์ทำ
โอ้น้องพีทเจ้าโชว์ว่ายท่าจรวดไหนจรวดสิลูก น้องพีทวิ่งไปก่อนละค่ะ
ไอ้น้องเพ
พีท
รอด้วยดิ
ไปสไลเดอร์ลูก
ไปสไลเดอร์ตรงนั้นมันร้อน
เราจะไปเล่นสไลเดอร์กันค่ะ
แล้วเป็นวิ่งไปตรงนั้นทำไมไม่แต่คนอยู่น้ำ เนี่ย
พี่พลอยอ่ะน้องพีทนำไปแล้ว น้องพีทอยากเล่นมากเลยค่ะ
ฮักกี้ฮักกี้ฮักกี้
แล้วพลอย พี่พลอยลงมาแล้วค่ะ
แม่
พี่พลอยเขาจะชี้ให้ดูว่ามีสายรุ้งตรงนี้เห็นไหมคะ แม่ก็แม่ก็พยายามจะซูมให้ดู อ่ะมาแล้วน้องพีทมาแล้ว
แม่ไม่เจอมันไม้สดเสียง
เออใบไม้มันหล่นใส่นี่
นะ
เอาปาไปสไลเดอร์มาอีกปะ
ทีนี้เราก็จะไปสไลเดอร์ นั่งไปอยู่ในฝนต้องไปอยู่ในฝนค่ะ
ป๋อมแปมป๋อมแปม <laughs> ไม่ยอมขึ้นกันเลยค่ะ
หนูไม่อยากขึ้น
เนี่ยมาสวนสยามนะสิ่งที่ขาดไม่ได้คือส้มตำนะครับอร่อยมากเลย
ของน้องพลอยด้วย พ่อเก๋แล้วก็ป๊อปคอร์นน้องพลอยด้วย
อ่าน้องพลอยเขามีป๊อปคอร์น
แต่คนนั้นไปเล่นแล้ว
อ่าพีทไม่สนใจกินนะครับ แต่ว่าส้มตำเนี่ยพ่อแนะนำเลยนะอร่อยมากเลย ส้มตำที่เนี่ย เนี่ยพ่อจะกินให้ดูนะ ว่าอร่อยขนาดไหน อ
น้องพลอยก็จะกินบ้าอะไรขนาดไหนด้วย
ืม
พ่อ
รสจัดมาก
เขาจะกินบ้าอะไรขนาดไหนด้วย
อร่อยมากครับพลอยกินดูสิอร่อยขนาดไหน อ้าวกินคำโตกินคำโต กินคำโต โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม เยี่ยม เดี๋ยวเราจะขึ้น หอคอยนะเราขึ้นไปที่สูงนะ พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
นี่นะครับ โน่นจะขึ้นไปบนยอดเลย สูงมาก
เยอะแล้วก็ตกลง แกะเลย
อืม เข้าไปเลย ใจเย็นๆนะครับ เอาตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ไหม
เอาตรงนี้ก็ได้ เนี่ยตอนนี้ก็กำลังขึ้นนะ อยากจะมีวิวเครื่องเล่นไปรอบๆเลย มันจะคอยขึ้นนะใครเห็นวัวบ้างอ่า ช้าง เห็นป่ะ
พี่โป
อ่ามีฮิปโปด้วย
ป้าปุ๋ย
อ่าป้าปุ๋ยตอนนี้มันเริ่มสูงแล้วนะพีท
ช้าง
พีทเป็นไงบ้าง
พ่อเจช้าง
อ่าช้างพ่อเห็นช้างด้วย
พอตกลงมาเร็ว
เฮ้ยพลอยเริ่มสูงแล้วนะพลอย พลอยเป็นไงบ้างพลอย
มองเห็นตรงนั้นที่นี่ไงตรงที่เราผ่าน เพราะนี่ไงตรงที่เราผ่าน
อ่า นี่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 ตรงที่เราเล่นเนี่ย
มองเห็นทุกอย่างเลยนี่ไงเรือ
อ่า เรือนะครับในสวนน้ำอยู่ตรงไหนไม่รู้ สวนน้ำ โอ้ยเริ่มสูงแล้วอ่ะ เนี่ย โอ้โห เสือไงที่เขาร้องแก่งไง เนี่ยครับสัญลักษณ์สวนสยาม
อ่านี่ไง
นี่ไงที่เราเดินมานั่นนะม้าหมุนครับม้าหมุน
ที่เราเคยนั่ง
อ่าเด็กๆนั่งม้าหมุน
ไหนมาหุ่นหาไม่เจอ
โดนตรงๆน่ะ เห็นปะ
เห็นแล้ว
โอ้โห หมุนรอบเลยนะ ขึ้นสูงมากขึ้นสูงมาก โอ้พระอาทิตย์ยามเย็น เป็นไงบ้างพีทหวาดเสียวป่ะ ฮะ กลัวไหม อ่าพีทกลัวแล้วนะครับพลอยกลัวไหมครับ กลัว
น้ำ
เออเนี่ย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 รถไฟเหาะ
มีน้ำ
โอ้ มีน้ำด้วย เนี่ยเครื่องเล่น สูงแล้วสูงแล้วช้างอ่ะช้าง ช้างเริ่มอยู่สูงแล้ว โน่นบ้านเราอยู่ตรงโน้นใกล้ๆอยู่ฝั่งตรงโน้น
นั่นไงมาแล้ว
อ่าใครเห็นเครื่องบินอ่ะ นู่น
ที่เราผ่าน
ใช่ที่เราผ่าน โน่นเครื่องบินอ่ะ ไกลๆเออ
มองเห็นทั้งโลกเลย
ใช่ใช่ใช่โอ้โหเห็นทั้งโลกเลย
อ้าวมันหมอนกบกลุ่มอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสวนน้ำสวนน้ำ นู่นนู่นที่เราเล่นสวนน้ำนู่น นู่นไกลๆเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่หมุนหมุน
นี่ไง
อันนี้เครื่องเล่น
น้องพออยากเล่นอันนี้
โอ้ยหวัดเสียวนะน่ะ เฮ้ยสไลเดอร์ลงแล้วลงแล้วตู้มเนี่ยเห็นปะ เห็นปะเห็นปะลองแก่งลองแก่ง โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถไฟเหาะตีลังกา
โอเคนี่ไงที่เราเล่น
อ่ามาหมุนมาหมุนดูรถไฟเหาะตีลังกาใครเห็นมั้ง
ที่มันหล่นลงมาแล้วก็
เออแล้วก็จะร้องกรีดกรีดอ่ะหวัดเสียว อ่า โอ้
นั่นไงรถแล้ว
ลงแล้ว โอ้เริ่มสูงแล้วเริ่มสูงแล้วเริ่มมาเสียวแล้ว
นั่นไงชิงช้าสวรรค์ดู
ใช่ป่ะตอนที่เรากลับมาจากบ้านตายายอ่ะเห็นไหม
ดีจังเลยเลิศ
จะเห็นชิงช้าสวรรค์นะ
น้องพลอยจำได้ว่า ลงไปเสรีรักษ์
โอ้
เสรีรักษ์ล่ะ
เดี๋ยวอยู่ฝั่งนู้น
นั่นไงเสรีรักษ์
อ่าโอ้โหน้ำน้ำน้ำ แม่น้ำ สระน้ำใหญ่มาก
แล้วว่าอะไรจะถึงสักทีอ่ะ
ถึงแล้วเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆลง อย่าเริ่มช้าแล้ว นั่นสวนน้ำสวนน้ำเห็นไกลๆเลยสวนน้ำโอ้นั่นน่ะสวนน้ำ
มองเห็นบ้านเลย
เออนั่นแหละพีเห็นป่ะสวนน้ำนั่นน่ะ ตรงนั้น โอ้ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วเริ่มสูง เนี่ยที่พี่พลอยจะเล่นอ่ะบอกว่า ล่องแก่งไงเนี่ยเนี่ย มาแล้วมาแล้วเรือลงมาแล้วเรือลงมาแล้วเห็นปะ ตื้อ
รถไฟเหาะแหละ
ล่องแก่งล่องแก่ง
รถไฟเหาะแหละ
รถไฟเหาะหยุดนิ่งแล้ว โอ้เห็นเห็นยัง เห็นยังเห็นยังมาหมุนมาหมุน เล็กจิ๋วมาก
เราเล่นนะมาหมุน
อ่านั่นไง เล็กจิ๋วเล็กจิ๋ว
ที่เราเล่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
มันไหนมันไหนหมู่บ้านดารินเป็นสีแดง
อู้หนูฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่ช่วงนี้มันหมุนไปฝั่งนู้น
อ้าวตรงนี้มีสะพานสีแดงใครเห็นสะพานสีแดงมั่ง นั่นไง
นั่นไง
นั่นไงสะพานสีแดง
ซาฟารีนอยู่ฝั่งนั้นด้วยใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพีทสะพานสีแดง
โอเคซาฟารีอ่ะ
อืม โอ้ กำลังลงแล้ว
ทำไมอ่ะ
กำลังลงไง
ทำไมอ่ะทำไมลงช้าล่ะ
ยืนดูเปล่า
ไม่ใช่
ยืนดูไหมฮะ อ่าพี่พีทไปยืนดูนะ
มันก็
อ่าไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าพี่พลอยยืนดู
น้องตัวน้ำ
สวนน้ำครับสวนน้ำ
งานยืนก็ได้
มันมีกระจกไม่ต้องกลัว อ่าเด็กๆไม่ลงหรอก
เอาไม่กลัวมันตกปัง ฮะนี่ไงนี่ไงของเล่นเด็ก
อ่าเครื่องเล่นเด็กตรงเนี้ยที่เราเล่นเมื่อเช้า กำลังลงแล้ว เป็นยังไงเป็นยังไงความรู้สึก
โอ้โห อันตราย
ฮะ อันตรายเหรอ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ กดแชร์กด subscribe ให้พลอยกับพีทด้วยนะ บ๊ายบาย